แรก ทุกคนนึกภาพไหมว่าความรู้สึกแรกที่เรา start the day with laughter start the day ด้วยเสียงหัวเราะ มันทำให้ช่วงเวลานั้นน่ะทุกสิ่งทุกอย่างมั่งคั่งไหลเทมาโอกาส มิตรภาพดีๆ ไหลเข้ามาเงินทอง คอร์สต่างๆ คือไหลเข้ามามากมายนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าอุ้ยมัน Amazing มาก ความทุกข์ที่เรามีอยู่ที่มันติดค้างอยู่ในใจเรา เมื่อเราตอนเป็นเด็กอะค่ะ มันถูกระเบิดออกด้วยเสียงหัวเราะ และนี่คือผลงาน Mandala ของเรานะคะ หลังจากที่เราทำโปรเจกต์ Rise ninety Day นะคะ แล้วก็ทำ Radionic HealingMandala ยี่สิบแปด วัน ร่วมกับการใช้น้ำมันหอมระเหย Youngliving ชุด Feeling Kit ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่คิดค้นขึ้นโดยครูเก๋วรารักษ์สุนนทองนะคะ ซึ่งเป็นผู้นำทางด้านโยคะหัวเราะในประเทศไทย คลิปนี้ก็เลยอยากจะมาขอบคุณครูเก๋มากๆนะคะ ที่ช่วยจัดกิจกรรม รับรู้ได้เลยถึงใจของเก๋ที่อยากจะให้นะคะ กับการจัดคอร์สขึ้นมาเนี่ย เก้าสิบ วันต่อเนื่องในเวลาตีห้าครึ่งทุกวันนะทุกคน ตีห้าครึ่งทุกวันเพื่อที่จะมาแบ่งปันสิ่งที่ครูเก๋ได้รู้และมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับครูเก๋ค่ะ ชีวิตครูเก๋นะคะมีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นมากมายเลย ตั้งแต่อาการป่วยที่เป็นนะคะหลายๆเรื่องเลยหลายๆอย่างเลย แล้วก็สามารถเกิดปาฏิหาริย์ในการที่จะบำบัดตัวเองได้ และสุดท้ายสิ่งที่ครูเก๋อยากมาแบ่งปันทุกคนก็คือเสียงหัวเราะ และการใช้น้ำมันหอมระเหยบำบัดค่ะ วันนี้นิชาเองนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นคนที่ติดกับตัวเองมากๆ ไม่ได้เปิดเผยอะไรเรื่องราวของตัวเองอะไรมากนัก เพราะว่ามีความน้อยเนื้อต่ำใจอยู่ในตัวเอง ไม่ดีพอเรามีความรู้สึกขาดความมั่นใจในตัวเอง หลังจากที่นิชาได้เข้ามาอยู่ใน Rise สี่สิบ วันแรก เปลี่ยนความคิดเปลี่ยน mindset มากๆค่ะ คือเปลี่ยนเราตื่นรู้จริงๆ ตื่นรู้จากข้างในจริงๆ ครูเก๋นำคำสอนจากหนังสือ The Conquering Man และมาแบ่งปัน มันเป็นคำสอนจากจาก Super Conscious จากจิตเหนือสำนึกอย่างแท้จริง แล้วทำให้เราเข้าใจจิตวิญญาณของตัวเองอย่างแท้จริงอะค่ะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยเปิดเผยตัวเองออกมา เปิดเผยแบบทุกอย่างรวมถึงการที่ครูเก๋ทำพาทำโยคะหัวเราะในตอนเช้าด้วย มันเป็นความรู้สึกแรก ทุกคนนึกภาพไหมว่าความรู้สึกแรกที่เรา start the day with laughter start the day ด้วยเสียงหัวเราะ มันทำให้ช่วงเวลานั้นน่ะทุกสิ่งทุกอย่างมั่งคั่งไหลเทมาโอกาส มิตรภาพดีๆ ไหลเข้ามาเงินทอง คอร์สต่างๆ คือไหลเข้ามามากมายนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าอุ้ยมัน Amazing มาก ความทุกข์ที่เรามีอยู่ที่มันติดค้างอยู่ในใจเรา เมื่อเราตอนเป็นเด็กอะค่ะ มันถูกระเบิดออกด้วยเสียงหัวเราะ รู้สึกว่าขอบคุณเสียงหัวเราะมากๆเลย ที่ทำให้แบบชีวิตนี้เราเรามีผู้ช่วยแล้วอะเราไม่ทุกข์แล้วนะคะ กับการที่เมื่อไหร่ที่เราทุกข์เราติดอะไรในใจ เราหัวเราะขึ้นมาดังๆ หัวเราะแบบนี้ได้เลยอะจากแต่ก่อนที่ หัวเราะไม่เป็น นะคะแล้วก็สิ่งที่ดีมากไปกว่านั้นคือการใช้น้ำมันหอมระเหยควบคู่ไปด้วยในเซตนี้ค่ะคือมันดีมากจริงๆนะคะเป็นน้ำมันหอมระเหยของ Youngliving Essential Oil ทั้งหมดหกขวด ช่วยเราในเรื่องของการปรับสภาวะอารมณ์ได้ดีมากค่ะชุด Feeling Kit เป็นชุดที่ช่วยปรับสภาวะอารมณ์ของเรา การใช้น้ำมันหอมระเหยควบคู่กับกิจกรรมบำบัดตัวเองคือ เอาจริงๆถ้าคิดราคาคอร์สนี้นะเก้าสิบวันต่อเนื่องนะทุกคนหลักแสนแน่นอนค่ะถ้าคุณไปเทียบกับโค้ชการตลาดตอนนี้หลักแสนแน่นอนเก้าสิบวัน coaching แต่วันนี้พรีเมียมแค่ไหนกับการที่เราแค่ได้มาเป็นสมาชิก Youngliving ใช้น้ำมันหอมระเหย แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะมั่งคั่งไหลมาหาคุณเองค่ะเงินทองรายได้แบบ passive income จากการที่เรา ใช้สินค้า Youngliving ซึ่งเป็นสินค้าออร์แกนิกแล้วก็ปลอดภัยมากๆต่อร่างกาย การที่เราได้มาอยู่ในกิจกรรมร่วมทีมกับครูเก๋เป็นสังคมพลังงานบวกตรงนี้ก็ยิ่งแบบดีมากๆคือเป็นการยกระดับพลังงานเราขึ้นเลยค่ะนิชาเปลี่ยนตัวเองไปมากๆเพราะครูเก๋เลยนะคะก็ครูเก๋เป็นครูครูผู้ให้ที่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะคือคือให้แล้วก็ให้แบบไม่ต้องคิดอะไรเลยให้ด้วยใจจริงๆทุกคนถ้าได้มาเจอครูเก๋ตัวเป็นๆนะจะบอกเลยว่าสัมผัสได้เลยถึงหัวใจที่เป็นผู้ให้อย่างแท้จริงหัวใจที่บริสุทธิ์แล้วเราคุยกันด้วยถ้อยคำที่เป็นถ้อยคำ จริงใจทุกอย่าง นะคะเพราะฉะนั้นสังคมนี้อ้าแขนต้อนรับทุกคนเลยนะคะกับสังคมโยคะหัวเราะกับ Youngliving ของเราและอันนี้คือ Mandala ที่นิชาทำนะคะก็เอาให้ดูคร่าวๆแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่เป็นใช้ควบคู่กับน้ำมันหอมระเหยสุด release คือปลดปล่อยแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความเครียดหรือเป็นความกดดันในตัวเองออกมานะคะมันก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้เลยเนาะคือสีสันการลงเส้นนะคะแต่ล่าสุดก็คือ อันนี้นะคะ พอครบยี่สิบแปดวัน อ่าทุกคนเห็นไหมนี่คือการเปลี่ยนแปลงของ Mandala นะคะการใช้ Mandala บำบัดครูเก๋ก็สอนแล้วก็ช่วยดูให้พวกเราด้วยนะจะเห็นว่า มันเปลี่ยนชัดมากนะคะทุกคนทั้งลายเส้นทั้งการลงสี คือมันเป็นอะไรที่สะท้อนตัวตนสิ่งที่เราทำสะท้อนตัวตนออกมาแล้วคุณจะเห็นว่าตัวคุณก็จะเปลี่ยนจากข้างในเช่นเดียวกัน
ที่เป็นสมาชิกก็อยากจะ
วันนี้ Youngliving สำหรับใครที่อยากใช้น้ำมันหอมระเหยบำบัดช่วยในการบำบัดเยียวยาร่างกายตัวเอง self healing ตัวเองนะคะแล้วก็เข้ามาอยู่ในกลุ่ม ทีมด้วยกันกับเรานะคะแน่นอนมาอยู่สังคมดีๆด้วยกันกับเราเราจะยกระดับพลังงานไปด้วยกันค่ะใครสนใจร่วมกลุ่มร่วมทีมกับนิชานะคะสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะหรือว่าพิมพ์แชทมาก็ได้ค่ะที่ LINE at sparkjoyathome หรือถ้ามีเพื่อนคุณที่ทำ Youngliving อยู่นะคะใช้สินค้า Youngliving อยู่ก็สามารถสมัครกับเพื่อนได้เลยค่ะแต่วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะแล้วก็ขอบคุณกิจกรรมดีๆจาก Rise ninety Day จากครูเก๋ด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ